สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ซุปเปอร์สตาร์ดารานะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับโหมดสาวน้อยน่ารักคนนี้กันต่อครับดังระดับโลกไม่ง้อใบปริญญาเปิดวุฒิที่แท้จริงลิซ่าพูดได้ถึง7ภาษาน้อยคนนั้นจะรู้ เราจะมาย้อนวันวานภาพศิษย์เก่าของลิซ่า Blackpink กันครับสมัยที่เธอเรียนมัธยมบอกเลยครับว่าเธอนั้นเจ๋งตั้งแต่เด็กต้องบอกว่าเธอนั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับและถูกชื่นชมในศักยภาพความสามารถไปทั่วทุกมุมโลกสำหรับไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอตอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า Blackpink เธอนั้นได้เปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวที่มาพร้อมกับซิงเกิลอย่างลลิสาหรือ LALISA ที่มาพร้อมด้วยทำนองท่อนแรปทำนองสนุกสนานและท่าเต้นทุกอย่างนั้นผสมผสานกันอย่างลงตัว รวมถึงแต่ละชุดใน MV ดังกล่าวนั้นเรียกว่าสุดๆจริงๆพร้อมกับสะท้อนตัวตนของลิซ่าได้เป็นอย่างดีทำยอดวิวของเธอนั้นพุ่งทะยานอย่างไม่หยุดอย่างต่อเนื่องจนทุบสถิติที่ถูกสร้างมาเอาไว้อย่างมากมายก่อนหน้านี้นั้นแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียนประภามนตรี 2 ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ลิซ่าเคยศึกษาในระดับชั้นมัธยมก็ได้เผยภาพของลิซ่า Blackpink ออกมาในสมัยเรียนและทำกิจกรรมในโรงเรียนพร้อมกับระบุข้อความว่าโรงเรียนประภามนตรี 2 ขอแสดงความยินดีและชื่นชมน้องลิซ่าหรือลิซ่า Blackpink ในฐานะศิษย์เก่าของโรงเรียนประภามนตรีในการโซโล่เดี่ยวครั้งแรกกับเพลงลลิสาสำหรับลิซ่า Blackpink นั้นจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนประภามนตรี 1 และ 2 ตอนเธอเด็กๆนั้นลิซ่าได้รับการเรียกขานว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนนอกจากนี้นั้นลิซ่าก็เคยเป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงในโครงการ 3 คุณธรรมนำไทยที่จัดขึ้นโดยศูนย์คุณธรรมเธอนั้นได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีมเมื่อปีพ.ศ. 2552 ล่าสุดเธอนั้นก็สนใจที่จะผลักดันสานฝันเด็กไทยให้เป็นจริงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนให้เกิดสถาบันการเต้นที่บ้านเกิดเมืองนอนของเธอที่บุรีรัมย์นั่นเองลิซ่าเธอเคยกล่าวกับมูลนิธิเกาหลีใต้ไว้ว่าเธอนั้นอยากจะช่วยพัฒนาการศึกษาเด็กไทยในบ้านเกิดเมืองนอนของเธอภายใต้โครงการมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศที่บุรีรัมย์ลิซ่าเธอกล่าวต่ออีกว่าเธออยากเห็นเด็กๆได้เล่นอย่างอิสระในสภาพแวดล้อมการศึกษาที่ดีขึ้น และสามารถทำตามความฝันได้โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆเธอนั้นอยากจะสนับสนุนและส่งเสริมความฝันที่ทรงคุณค่าของเด็กๆทั้งหลายลิซ่าลลิษามโนบาลเธอกล่าว เรายังอยู่ในโหมดของน้องลิซ่ากันต่ออยู่นะครับต้องขอเกริ่นก่อนครับว่าเวลาที่เราชื่นชอบศิลปินคนไหนสักคนหนึ่งมากๆนะครับเชื่อว่าทุกคนนั้นต้องมีการทุ่มเทแรงกายแรงใจหรือมีการทุ่มทุนสร้างเพื่อศิลปินที่พวกเขาเหล่านั้นชื่นชอบกันบ้างแหละครับ ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานั้นเองครับก็ได้ใกล้จะถึงวันเกิดของน้องลิซ่านักร้องชื่อดังของวง Blackpink ซึ่งก็มีแฟนคลับทั่วโลกนะครับต่างร่วมเฉลิมฉลองและแสดงความยินดีให้แก่เธอแต่งานนี้ครับขอบอกเลยครับว่าไม่มีใครเล่นใหญ่เท่ากับแฟนคลับอย่างพี่จีนเหล่านี้อีกแล้วเพราะพวกเขาเหล่านั้นครับทำการฉลองให้กับลิซ่า Blackpink ด้วยการจัดโชว์อันยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับทุกๆปีที่แฟนคลับชาวบิงชาวลิลลี่นั้นได้จัดทำขึ้นมา เพื่อเป็นการบอกถึงว่าแฟนคลับจีนเหล่านั้นครับเขาชื่นชอบลิซ่ามากๆเพียงใด และโปรเจกต์คุณพ่อจีน 16 ตึกในตำนานนี่แหละครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับโปรเจกต์วันเกิดของน้องลิซ่า โดยโปรเจกต์วันเกิดของน้องลิซ่าปีนี้ครับแฟนคลับชาวจีนนั้นก็ได้จัดแสดงไฟ LED โชว์ถึง 8 เมืองใหญ่ๆด้วยกัน อาทิเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง เฉิงตู และแกนเซินเจิ้น ต้องบอกเลยครับว่างานนี้ โปรเจกต์พี่จีนนั้นไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เรียกว่าน่าดีใจกับสาวลิซ่ากันจริงๆจ้า ที่มีคนรักคนชื่นชอบมากมายอย่างนี้ ถ้าจะให้พูดแบบไม่เกินจริงกันเลยนะครับ ไม่น่าจะมีนักร้องหญิงเคป๊อปคนไหนจะได้รับเกียรติแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเป็นไปได้นั้นครับก็คงจะมีเพียงแค่3สาวแห่งวง Blackpink นี่แหละจ้า อย่างนี้ครับต้องขอขอบคุณโปรเจกต์ดีๆ โปรเจกต์คุณพ่อ 16 ตึกในตำนาน ที่จัดหนักจัดเต็มคาราเบลให้อีกแล้ว ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ดีๆในวันเกิดของลิซ่าแบบนี้ด้วยจ้า ไปต่อกันที่ข่าวนี้เลยจ้า แจกฟรีลูกชิ้นยืนกิน แม่ค้าร่วมใจฉลองวันเกิดให้ลิซ่า Blackpink วันพรุ่งนี้ แจกฟรีครับพ่อค้าแม่ค้านั้นพร้อมเพรียงกันอย่างมาก ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับบนสถานีรถไฟบุรีรัมย์กว่า 12 ร้านค้า ร่วมแรงร่วมใจกันแจกลูกชิ้นยืนกินกว่า 500 กิโลกรัม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวลิซ่า Blackpink งานนี้พ่อค้าแม่ขายลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นครับบนสถานีรถไฟกว่า 12 ร้านค้านั้น ร่วมแรงร่วมใจกันแจกลูกชิ้นกว่า 500 กิโลกรัมฟรี ในวันจันทร์ที่ 27 มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวลิซ่า Blackpink เพื่อแสดงความรักและแสดงความขอบคุณต่อเธอ ที่ทำให้คนไทยและทั่วโลกนั้นได้รู้จักกับลูกชิ้นยืนกินของดีเมืองบุรีรัมย์ที่มีเอกลักษณ์การกิน รสชาติความอร่อยของลูกชิ้น และน้ำจิ้มรสเด็ดที่ไม่เหมือนใคร และนอกจากนั้นครับทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบุรีรัมย์ชุมชนหลังสถานีรถไฟ และสถานีรถไฟบุรีรัมย์นั้น ก็ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ร่วมกันด้วย เอางานนี้ครับใครที่อยู่แถวนั้นอยากจะไปกินลูกชิ้นยืนกินฟรี บอกบุญกันต่อด้วยเด้อจ้า